สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Audi farm เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับมาชม พ่อพันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ ที่ผมจะนำเข้าพัฒนาต่อไปนะครับ คู่นี้จะเป็นนะครับ เจ้าแดงทองคำนะครับ บวกนะครับ ลูกสาวแสนกลนะครับ ลูกสาวแสนกลนี่ผมนำเข้ามานะครับ เป็นแม่พันธุ์ VIP นะครับ ผมนำเข้ามาเพื่อจะพัฒนานะครับ ต่อยอดนะครับผม ให้กับซุ้มของผม เพื่อจะได้มีคุณภาพที่ดีขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าผสมนะครับ เพิ่งเข้าผสมนะครับ ได้ไม่กี่วันนะครับ เป็นไก่สวยนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ แม่พันธุ์ก็หางกระดกอกตั้งนะครับ ลูกแสนกลนะครับ เป็นลูกแท้ๆนะครับ เจ้าแสนกลเลยนะครับ ตัวเมีย ส่วนพ่อพันธุ์นะครับ เป็นไก่ที่ผมเพาะพัฒนานะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับ ไก่กระดูกโครงสร้างดีนะครับ เป็นไก่ที่เบอร์แข้งดีมากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องชาว YouTube ฝากพี่น้องชาวไก่ชน ฝากกดติดตามช่อง Audi farm ด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไป สวัสดีครับผม